ผมเรียนน้อย เรียนไม่เยอะ ผมเรียนแต่พุทโธตัวเดียวเท่านั้นแหละ แต่ผมเรียนจบแล้ว กราบสาธุ โอวาทธรรม หลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอนำเรื่องราว ประวัติ และปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ หลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม หรือพระครูสันติวรญาณ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิปัสสนาจารย์ ชั้นโท สืบต่อจากหลวงปู่สิมพุทธาจาโร เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปกราบไหว้ยกย่องนับถือในวัดปฏิบัติและปฏิปทา รวมทั้งการเทศนาสอนธรรม กรรมฐาน ด้วยคำเทศนาหรือบทธรรมของท่าน ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องหลักปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นในชีวิตประจำวัน หลวงปู่อ่ำเป็นพระสายวัดป่าที่เน้นเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นด้านหลัก และเป็นศิษย์รุ่นกลางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์สายปฏิบัติวิปัสสนาชื่อดัง หลวงปู่อ่ำเกิดในสกุลลาสิม เมื่อวันเสาร์ที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีมะโรง ณ หมู่บ้านโพนเมือง ตำบลตะกลาน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดา นายมา โยมมารดา นางตาลาสิม ครอบครัวประกอบอาชีพชาวนามาแต่ดั้งเดิม มีฐานะยากจน บรรพบุรุษตระกูลนี้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นชีวิตจิตใจ ในช่วงวัยเยาว์ได้เรียนหนังสือเบื้องต้น จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียน วัดบ้านโพนเมือง และไม่ได้เรียนต่อ เพราะต้องช่วยเหลือครอบครัว หาเลี้ยงด้วยการประกอบอาชีพทำนาทำไร่ ยามว่างจากการงานอาชีพ มักจะขอติดตามโยมบิดาโยมมารดาเข้าวัดฟังธรรมเป็นประจำ ทำให้ท่านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ท่านบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นสามเณรมหานิกาย สามพรรษา และธรรมยุตอีก สามพรรษา ท่านอุปสมบทครั้งแรกที่วัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทครั้งที่สอง ประวัติตามหนังสือบูรพาจารย์ ท่านอุปสมบทครั้งแรกที่วัดป่าแสนสำราญ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหลวงพ่อพุธ ธานิโย เป็นพระอุปัชฌาย์ กระทั่งอายุ ยี่สิบหก ปี ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ พัทธสีมาวัดประชาพิทักษ์ ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูพุทธสารสุนทร วัดประชาพิทักษ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระมหาปัญญากุสโล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า ธัมมกาโม มีความหมายว่าผู้ปรารถนาในพระธรรม หลังอุปสมบทท่านได้อยู่ปฏิบัติรับใช้อุปถากระยะเวลาหนึ่ง ต่อมาได้กราบลาขอเดินทางไปยังจังหวัดสกลนคร เพื่อไปศึกษาพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท และเอก ตามลำดับ จากสำนักเรียนวัดคามวาสี อำเภอสว่างดินแดง จังหวัดสกลนคร ต่อมาท่านได้ไปขอฝากตัวเป็นอเตวาสิก คือภิกษุผู้ขอร่วมสำนัก ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เพื่อศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนา หลวงปู่อ่ำได้มีโอกาสเข้าไปศึกษา ปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ที่วัดป่าหนองผือ ถึงสามครั้งด้วยกัน ซึ่งแต่ละครั้งต้องเข้าไปในหน้าแล้ง เพราะยุคนั้นบ้านหนองผือมีไข้มาลาเรียชุกชุมมาก โดยครั้งแรกหลวงปู่เป็นสามเณรได้ติดตามท่านพระอาจารย์คำ สุมังคโล ครั้งที่สองยังเป็นสามเณรอยู่ ได้ไปกับครูบาเขือง การเข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ทั้งสองครั้งนั้นท่านได้สั่งให้ไปพักอยู่วัดบ้านนาใน กับหลวงพ่อสม ครั้งที่สามหลวงปู่อ่ำได้เข้าไปวัดป่าบ้านหนองผือองค์เดียว เพราะได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์บุญเพ็ง เขมาพิละโต วัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ในขณะนั้นหลวงปู่บุญเพ็ง เขมาพิละโต ยังเป็นสามเณรอยู่และเป็นเพื่อนกับหลวงปู่อ่ำ สามเณรบุญเพ็งท่านบอกหลวงปู่อ่ำว่า ถ้าอยากอยู่หนองผือด้วยกัน ให้มาองค์เดียว อย่ามาเป็นหมู่ ตอนผมมาก็เดินทางมาพร้อมกับอาจารย์สอ แต่เวลาเข้ามาวัดป่าบ้านหนองผือเข้ามาทีละรูป ครั้งหลวงปู่อ่ำเข้ามาวัดป่าบ้านหนองผือครั้งที่สามนี้ ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุ ไม่ค่อยกลัวเพราะเคยเข้ามาก่อนแล้ว หลวงปู่อ่ำมาถูกจังหวะ พบท่านพระอาจารย์มั่นกำลังกวาดตาลอยู่ ท่านใจดีมาก ท่านพูดกับหลวงปู่ว่า ถ้าจะอยู่ด้วยกันให้ไปขอนิสัยเด้อ หลวงปู่น้อมรับคำของท่านพระอาจารย์มั่น ด้วยความซาบซึ้งและเคารพเป็นอย่างสูงในเมตตาจิตของครูบาอาจารย์ ในตอนเย็นวันนั้นเองหลวงปู่อ่ำท่านจึงได้เข้าไปกราบขอนิสัยจากพระอาจารย์มั่นที่กุฏิ หลังจากท่านได้ขอนิสัยจากท่านพระอาจารย์มั่น แล้วหลวงปู่ได้อยู่พักที่วัดป่าบ้านหนองผือ มีหน้าที่ถวายงานรับใช้ท่าน โดยการส่งน้ำหลวงปู่มั่น ในเวลาตอนเย็นหลวงปู่ได้เล่าว่า อาตมาส่งน้ำท่านทุกวัน ตอนนั้นบวชเป็นพระยังไม่ได้ถึงพรรษา ตอนเป็นเณรอาตมาเคยรับใช้ครูบาอาจารย์มาก่อน เคยได้ไปอยู่กับท่านพระอาจารย์พรหมจิรปุญโญ วัดประสิทธิธรรม บ้านดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ท่านสอนอาตมาว่า ใครอยากเป็นเจ้า เป็นนายร่ำรวย ต่อไปให้รับใช้ครูบาอาจารย์เด้อ ตอนที่สรงน้ำท่านมีอาจารย์วัน อาจารย์ทองคำเป็นต้น คือเป็นอุบายของท่านที่จะได้ฝึกหัดให้พระเล็กๆพรรษาน้อย ได้เรียนรู้ข้อวัตรปฏิบัติ และมีโอกาสใกล้ชิดท่าน นอกจากการสรงน้ำถวายท่านแล้ว อาตมามีหน้าที่ต้มยาร้อนให้พระเณรในวัดฉัน มีสมอ ใบชาพู ใบบัวบก ใบก้านพลู กระเทียม อาจารย์บุญเพ็ง เป็นผู้คุมทางน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนถวายท่านพระอาจารย์มั่น เพราะอยู่กับท่านนานถึงสี่ปี หลวงปู่อ่ำท่านเล่าให้ฟังว่า เวลาท่านพระอาจารย์มั่นดุนั้น น่ากลัวอยู่นะ ท่านดุหลวงพ่อสมที่ไปกราบเรียนถามน่ะ เหตุที่ท่านดุนั้นเป็นแบบนี้ วัดบ้านนาในแต่ก่อนยังเป็นมหานิกาย และเป็นวัดร้าง พระธรรมยุตไปพักอยู่ที่นี่ ต้นหมากมี มันไม่เป็นลูก แต่เราไปอยู่ ไปอาศัยเวลาเช้า เทกระโถนปัสสาวะมันชุ่ม ลูกโตดก แล้วยาคู ยานพระมหานิกาย มาเอาลูกหมากมีไป หลวงพ่อสมท่านเสียดาย เลยดุว่าคนหนึ่งเฝ้ารักษาก็ไม่ได้กิน พอท่านพระอาจารย์มั่นทราบท่านสอนว่า ไม่ให้ดุเขา ให้เขาเอาไปซะ ท่านดุหลวงพ่อสม ไม่ให้ว่าเขา ภิกษุโจทภิกษุ เรื่องปาราชิก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ท่านดุหลวงพ่อสมจนหลวงพ่อสมกลัวตัวสั่น และกลัวเป็นอาบัติ จึงไปกราบเรียนขอขมา และกราบเรียนถามท่านดู ท่านบอกว่าท่านกำราบหลวงพ่อสมเฉยๆ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้นอาตมายังเป็นเณรอยู่ ได้ไปพักที่วัดบ้านนานใน หลวงพ่อนินกับหลวงพ่อสม เถียงกันเรื่องเหาะ มันไปได้ทั้งกายและจิตหรือ คงไปได้แต่จิต แต่กายจะไปได้หรือ หลวงพ่อสมไปกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่า การเหาะอิทธิฤทธิ์ไปได้ทั้งกายทั้งจิตไหมขอรับ ท่านตอบว่าไปได้ ท่านวิปัสสนาต่อว่า พระพุทธเจ้าขึ้นสู่ดาวดึงส์ ท่านให้คนเห็นทั้งเมืองสาวัตถี ทั้งวันเขาไม่กราบหรอก พระพุทธองค์ท่านทำให้เห็น เขาจึงกราบ ไปเทศโปรดพุทธมารดา ท่านพระอาจารย์มั่น อบรมพระภิกษุสามเณรเป็นประจำ ทุกเย็นเวลาสองทุ่มเป็นต้นไป พระเณรขึ้นไปฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นบนกุฏิท่าน หากมีจำนวนมากก็นั่งอยู่ข้างล่าง ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เดือนสามเพ็ญขึ้นไป ท่านได้อบรมจนท่านมรณภาพ ปกติท่านเทศน์เฉพาะพระ สอนแต่พระ สิบห้าวันอบรมครั้ง วันสำคัญเช่น วันมาฆบูชา ทั้งพระทั้งเณรมารวมกันเต็มศาลา เย็นๆปูเสื่อฟังเทศน์ ท่านเทศน์นานสี่ชั่วโมง แต่เทปสมัยนั้นยังไม่มี วิทยาศาสตร์ยังไม่เกิดในบ้านหนองผือ ท่านไม่อบรมญาติโยม ชาวบ้านหนองผือไม่ค่อยมา เขาไปวัดบ้านมหานิกาย ท่านไม่ให้มาใกล้หรอกพวกญาติโยม ส่วนพวกจำศีลไม่ได้เข้ามาพักที่วัด ท่านให้ไปบ้านไปปฏิบัติที่บ้าน ไม่ต้องเข้ามาจำศีลที่วัดป่าบ้านหนองผือ หลวงปู่อ่ำท่านได้เข้าไปพักที่วัดป่าบ้านหนองผือประมาณสามเดือนกว่า คือตั้งแต่เดือนสิบสองจนถึงเดือนสามเพ็ญ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงปู่จำเป็นต้องออกไปจากวัดป่าบ้านหนองผือ เพราะมีจดหมายมาตามให้ไปคัดเลือกทหารที่บ้านเดิมอุบลราชธานี โดยมากหากพระองค์ใดต้องไปเกณฑ์ทหารแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านต้องให้ไปทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองก่อนตรงนี้เสมอ พร้อมกับได้ออกเดินธุดงควัตรไปตามสถานที่ต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้มีโอกาสศึกษาธรรมกับหลวงปู่พรหม จิรปุญโญ ที่วัดประสิทธิธรรม บ้านดงเย็น ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี รวมสี่ปี และหลวงปู่อ่ำได้ศึกษาธรรม และศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพลง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู หกปี และได้ไปกราบหลวงปู่ฟั่นอาจโล วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร หลวงปู่อ่อนยานสิริ วัดป่านิโคธาราม จังหวัดอุดรธานี ต่อมาท่านได้เดินธุดงค์ผ่านมายังพื้นที่บริเวณบ้านเขาน้อย ตำบลวังทรายพูน อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร พบว่าเป็นสถานที่สงบวิเวก เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม ประกอบกับญาติโยมแลเห็นถึงจริยวัตรของท่าน จึงได้นิมนต์ขอให้อยู่จำพรรษาก่อนทำการสร้างวัดในเวลาต่อมา ชื่อวัดป่าเขาน้อย และอยู่จำพรรษาเป็นเวลานานหลายปี และมาพักอยู่กับหลวงปู่จันทาถาลวโร ที่วัดป่าเขาน้อย ตำบลวังทรายพูน อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร สิบสอง ปี กระทั่งเมื่อเห็นว่าชุมชนวัดป่าเขาน้อย มีความเจริญมากขึ้น มีประชากรเข้ามาอยู่อาศัยหนาแน่น ท่านจึงมอบหมายการดูแลปกครองพระสงฆ์ให้แก่หลวงปู่จันทา ถาวโร สหธรรมิกของท่านอีกรูปหนึ่ง ส่วนตัวท่านได้เดินทางธุดงค์ไปยังป่าถ้ำเขาเขียว เขตทุ่งแสลงหลวง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก อยู่จำพรรษาอยู่หลายปี ปรากฏว่าสำนักสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติไม่สามารถจะสร้างเป็นวัดได้ ท่านจึงได้เดินทางเข้ามายังอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ญาติโยมคหบดี ชาวอำเภอพิจิตรทราบว่าหลวงปู่อ่ำเดินทางธุดงค์มายังบ้านวังชนาง ตำบลวังสาง อำเภอวังโป่ง จึงได้พากันรวมเงินซื้อที่ดินบริเวณบ้านวังชนางจำนวน แปดสิบ ไร่ ถวายให้หลวงปู่อ่ำก่อตั้งเป็นสำนักธุดงคสถาน พร้อมทั้งชักชวนญาติโยมเข้ามารักษาศีลปฏิบัติธรรม หลวงปู่อ่ำและชาวบ้านศรัทธาญาติโยม ได้ร่วมกันสร้างศาสนสถานประกอบด้วยอุโบสถ ศาลาการประเรียนกุฏิ และมหาเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้น ต่อมาจึงได้รับการยกฐานะเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อวัดสันติวรญาณ ตลอดเวลาที่อยู่จำพรรษา หลวงปู่อ่ำจะสั่งสอนอบรมศรัทธาญาติโยม ให้รู้จักเจริญสติภาวนา ตามหลักการปฏิบัติกรรมฐาน ตามแนวทางของหลวงปู่มั่นทุกประการ ด้วยอุปนิสัยที่สงบเสงี่ยม พูดแต่น้อย และพูดอย่างระมัดระวังและมีสติกำกับ หลวงปู่จึงสอนเสมอว่า จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มีมากบ้าง น้อยบ้าง ต่างกัน เป็นเรื่องของสัตว์โลกที่เกิดมา ได้สร้างความดีไว้ที่ต่างกัน ทุกคนจึงต้องเป็นไปตามกรรมนั้นๆ จริตของคนเราที่เกิดมาในโลก มีหกประการ คือ ราคะจริต เป็นผู้ที่รักสวย รักงาม เป็นเจ้าเรือน โทสะจริต เป็นผู้มักโกรธง่าย ผูกโกรธไว้เป็นเจ้าเรือน โมหะจริต เป็นผู้หลงงมงาย มืดมน วิตกจริต เป็นผู้ไม่แน่นอน ตกลงใจไม่ได้ สัทธาจริต เป็นผู้มักเชื่อง่าย ถือมงคลตื่นข่าว และพุทธจริต เป็นผู้ใช้ปัญญาตรึกตรองมาก จริตทั้งหกประการ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ และหมั่นพิจารณาเนืองๆว่า ตนนั้นตกอยู่ในจริตข้อใด หรือจริตข้อใดเป็นเจ้าเรือน เมื่อรู้แล้วจงกำหนดจิตของตนให้แน่วแน่ละจริตนั้นๆเสีย ทำบ่อยๆจนจิตสงบ เยือกเย็น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ละกิเลส ตัณหา อุปทานที่เกิดขึ้นได้ ในบางครั้ง หลวงปู่อ่ำได้รับการนิมนต์ให้ไปร่วมพิธี นั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ท่านจะปฏิเสธ หลวงปู่อ่ำเป็นพระที่เคร่งครัดวินัยมาก วัดที่ปฏิบัติคือนอกจากทำวัดสวดมนต์เป็นประจำแล้ว สิ่งที่ถือเป็นกิจวัตรคือการออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม ทุกเช้าแม้อายุจะล่วงเข้าวัยชรา สุขภาพร่างกายของท่านยังดูแข็งแรง เดินทางได้ระยะไกลๆ หลวงปู่จะบอกว่าที่ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเพราะท่านปฏิบัติกรรมฐานเจริญสติภาวนาเป็นประจำ เมื่อจิตนิ่ง จิตสงบไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก หรือส่ายไปส่ายมา จนถึงขั้นเป็นเอกัคคตาจิต ความสุข ความสันติ ก็จะตามมา เป็นหลักคำสอนในการฝึกจิตของหลวงปู่อ่ำ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเน้นสอนเรื่องกายคสติ เป็นหลักใหญ่ คือการม้างกาย ท่านสอนให้ภาวนา อัฐิ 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 หลวงปู่อ่ำ ท่านจึงใช้คำว่า อัฐิ มาบริกรรมกำกับจิต ไม่นานก็ปรากฏอุกนิมิต เป็นกระดูกสันหลังของตนเอง หลวงปู่อ่ำฝึกบริกรรม อัฐิ จนเกิดความชำนาญในการม้างกาย สามารถกำหนดกระดูกได้ทุกชิ้น ทุกอันและตลอดเวลา เห็นกระดูกแล้วทำลายให้เป็นดิน กำหนดคืนมาอีก ทำลายอีก จนให้เบื่อหน่าย คลายกำหนัด นั่งฟังเทศน์ของท่านพระอาจารย์มั่นไป นั่งฟังไป เกิดทำได้ แต่มันเสื่อมเป็น เดือนกว่าๆ ก็เป็นก็เสื่อม ทำอีกไม่ถอยเสื่อมอีก ห้าถึงหก ครั้ง ก็ทำเข้าไป และท่านก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ท้อถอย โดยใช้เวลาในการพากเพียรฝึกฝน เรื่องการพิจารณากาย จนท้ายสุดท่านได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ขาว อนาลโย ที่วัดถ้ำกองเพลเจ็ดวัน ได้ไปภาวนาในถ้ำกองเพล แต่ว่าไม่ทันถึงเจ็ดวัน สมาธิคืนมา หลวงปู่ขาวท่านบอกว่า เอาจริงอย่างเดียว ทำให้มาก วิธีรักษาสมาธิของเธอไม่ให้เสื่อม ให้คบกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดี มีศีลธรรม อย่าอยู่คนเดียวสามปี เราเป็นสงฆ์สาวก เราไม่ใช่ปัจเจก ต้องอยู่รวมครูบาอาจารย์ อย่าอยู่ลำพังคนเดียว ไม่ต้องไปคบสมาคม ผู้มีชื่อเสียง ให้คบกัลยาณมิตร มิตรที่ดี มีศีลธรรม ตั้งแต่หลวงปู่ขาวอนาลโยบอกวิธีแก้ให้หลวงปู่อ่ำ แต่นั้นมาไม่เสื่อม หลวงปู่อ่ำอยู่วัดถ้ำกองเพลถึงหกพรรษา จนหลวงปู่ขาวมรณภาพ หลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม ท่านได้ใช้ปัญญาอบรมสมาธิ มันเสื่อมเร็ว ไม่เหมือนหลวงตามหาบัว ท่านสมาธิห้าปีเต็มๆ แน่วแน่ สงบมาก แต่ว่าพักนาน ท่านพระอาจารย์มั่นให้ออกเสียจากสมาธิ โดยให้อบรมปัญญา หลวงตามหาบัวเข้ามาอบรมปัญญามากเกินไป นอนไม่หลับสามคืน จิตท่านโลดโผนมาก ไปหาท่านพระอาจารย์มั่นท่านดุอีก บอกว่าท่านต้องพักผ่อน นอนไม่หลับพิจารณากายไม่ค่อยสงบ ท่านพระอาจารย์มั่นว่านอนตายเฉยๆห้าปี อธิธาตุท่านพระอาจารย์เสา กันตสีลเถระ หลวงปู่อ่ำ ท่านเล่าถึงการเก็บอธิธาตุของครูบาอาจารย์ไว้ว่า ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านสอนพระเณร ไม่ให้ยึดสิ่งนอกกาย ท่านมักสอนให้ค้นหาธรรมในกายของตนให้ได้เสียก่อน ท่านให้ทำกระดูกของตนให้เป็นธรรม โดยท่านเทศน์เรื่องกระดูกไว้ดังนี้ ธาตุสี่ ธาตุคือตัวของเรา คนเรามันไม่เหมือนกัน จะเอากระดูกครูบาอาจารย์มาไม่ได้นะ อาตมาเอากระดูกท่านอาจารย์เสา กันตสีเถระ มาท่านอาจารย์มั่นทราบนะ ท่านว่า มันเอากระดูกครูบาอาจารย์มาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเอาหนี ท่านว่า นี่กระดูกตัวเองเต็มไปหมด ไม่พิจารณา ท่านไม่ให้เอากระดูกครูบาอาจารย์มาเก็บไว้ อาตมาเลยเอาไปไว้ฝาแถบตอง ลืมไปเลยเท่าทุกวันนี้ ท่านดุไม่ให้ถือกระดูก ไม่ให้มีกระดูกใคร ทุกวันนี้อาตมาไม่เก็บอธิธาตุ ไม่เอาทำตามที่ท่านสั่งสอนไว้ หลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม ได้ละสังขารเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ขณะเดินทางกลับไปยังวัดสันติวรญาณ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากเข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร สิริอายุรวมได้ แปดสิบหก ปี สิบ เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน พรรษา หกสิบเอ็ด สำหรับเรื่องราวที่จบลงไปนั้นก็คือ ประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้าหลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโมนะครับ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้าหลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ